ยังเข้าตาเด้สบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน ที่ติดตามรับชมจนค่ำพี่น้องเพื่อสิมาฮอดเฮือนยายน้องหลีด
เดี๋ยว
อย่าเต็ม ใครออกมาให้เบิ่งแน่ ยังละงงอีกเลย
ฮะ
งงบ่ได้นี่นะของเจ้าเบิดได้ฮะ ซื้อมาแต่ปากซอง
อืม อืม
มีอันแม่ฮักทางต่างประเทศผู้แลเพิ่นฝากเงินมาซื้อ
อืม กูก็ยังว่าบ่แม่นมึง
เจ้าเพิ่นเป็นไผซะ
จักแล้วกูก็เบิ่งอยู่
คิดว่าเสี่ยวน้องหลีดเพิ่นคิดว่าเฮานะพี่น้อง
อืม
ลองดู เราบ่จื้อฮอดเฮาทั้งๆที่มาหาบาง2-3มื้อหั่นนะ
อืม
ไขออกไขออก เอาให้เบิ่งดูมีหยังแหน่ เพิ่นซื้อให้
ให้ก็พี่ดีกว่า
<laughs> เป็นอันใดใครแน่ล่ะบ่
หลังเสือก็จะวิ่งอยู่ได้ อืม
โอ้ยจนจ่อยเบิดมึงดู
ไม่
จนจ่อยเบิด
เขาก็กินอยู่ครับลังเสือวิ่งไปเลยได้
โอ้
ในหัวนี่
จะไปพังแล้วหมาน่ะ
ฮะ
มาตายเลย
โอ้ยตายเลยมาใหญ่มาละดำอืม
ตัวดำนะ มันเป็นหยัง
จักดิ ว่านี่ก็อีผ้าเอาอันนั้นยาให้กินอยู่ อืม
เหลือตัวเดียวบัดนี้อ้าว
อืมแล้วแต่อีขาวนี่นะฝึกกินจน2 ปี
กินเดี๋ยวให้มันใหญ่ได้อตัวนี้เด้อเหลือตัวเดียวซ้ำ
โอ้ยไม่ใช่อันนี้กูน่ะนะ
ปะโลด
และแล้ว
ในคันของเจ้านะ ได้แล้วไม่ใหญ่ได้แล้ว
อืม
เกี่ยวออกมาลีดมาม่า
อันนี้
อืม
อันนี้สะโพก
ของ น้องลีด
อันนี้ไข่ แม่นบ่
ไข่น้ำแมนไข่น้ำ
อันนี้แตง
แตงนั่นของเฮาเอามาแต่
อันนี้สิเสียดกับหมากับผู้เจ้า
ผู้นั้นบ่มีใบน้อยได้ไข่เบิ่งดู
บ่มี
นมให้กินนั่นนี่
บ่มีหรอกมีอยู่คู่กันอืม
หมักม่วงกับหมักสม
อืม ขอบคุณขอบคุณคุณแม่คุณพ่อบ่
แม่ฮักทางต่าง
เขาซื้อให้
อันนี้ของเฮา
ประเทศ อันเขาน้องหลีเขาไม่ใหญ่ตัวน่ะ
อืม
อันนี้ของแม่ใหญ่อันนี้ของเฮา
หอมๆเลยตัวน่ะ
อืม
ไข่เบิ่งดูแนวหมักแล้วเราขายเบิ่งดูหมากผู้นะ
ก็ยังว่า ดีได้ซื้อเอามาเอาซื้อเสียมาให้เด้อว่าให้แม่นะมึงซื้อ
ขาดบ่ได้ พอดีละเงินเพิ่นฝากมาให้เจ้าแป๊บ
อืม
แป๊บนี่ก็ใส่เฮิงเติบ
โอ้ย
อันนี้แป้ง
แป้งอันนี้
คันเขาบ่ใส่ฟุ่มเฟือยมันสิว่าบ่
ไว้ทาแถวคอแถวอันนั้น
มันแม่นกูสิใส่ลาย
แล้วก็ต้นกระโต
อันนี้
กูใส่
น้ำมันพืชเป็นนัวสไลด์แล้วก็มาพริกเกลือเอ้ยบ่แม่น
อืม อืม
ครบเด้อนี่
เป็นนัวเป็นน้ำตาลเนาะอันนี้
เออ
เป็นนัวน้ำเด้อ
ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ คุณพ่อใจดีบ่
บ่แม่ฮักข้างต่างประเทศ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้าให้แม่อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า
อืม อืม อืม
แม่นเพิ่นฝากเงินให้อีกเด
อย่างลูกอย่างห้ลาน
อ นะของน้องหลีดก่อน
อืม
ของน้องหลีดนะ 1,000 บาทของน้องหลีดนะหน่อยคือจกไปคือเห็นใบเศร้าเลยหลีด <laughs> อันนี้ของน้องหลีดเด้
โอ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
อ นี่ได้รับแล้วเด้อแม่เด้
อืม
อน้องหลีดได้รับแล้วของยายเพิ่นเหลือเป็นเงินสดอยู่ 300,000 กีบ
ขอบคุณขอบคุณ
ที่เสียอันนี้มันแดงอยู่ไหมไง
แดงแห่
มันก็อาจจะอยู่ฉันเนาะ
300,000ของยายน้องหลีด
มาจะเช้าพู
เออ
มาหนึ่งเขาหนึ่งหน้า
อันนี้เข้ามาใหญ่เด้อนี่เด้อเพิ่นฝากมาให้เจ้าอันนี้
อืม
ใครอยู่ในเทิงนะ
ขอบคุณขอบคุณสาธ
ได้เป็นเงินกีบเด้อเงินบาทนั่น
ใครอุยู่เทิงนะมั้ย
อีจี้ล่ะ
เพราะว่าแถวนี้
นอนบ่
สินอนพี่จังจะตายละฮะ
เป็นหยัง
ไข่
อ๋อเป็นไข้
สิไปโรงหมออ้าวถ่ายเอา
นี่ได้หับแล้ว
ขอเอาเงินเด้อขอบคุณขอบ้คุณจ้าสู่
น้องหลีก็ได้แล ว
ให้กว้างให้คว้างให้มันให้ยืนเบิ่งไม่ใหญ่นี่เด้อ
สาธ
พอุจะสู้จะอยู่จะกินจ้าถู
นี่
300,000บ่นี่
แมน
30,000 กีบ
ฮะ
30,000 กีบ
<laughs> เจ้าก็เบิ่งนี่จะเบิ่งเลขมันนี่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 
มันมีหลายโตอยู่
อืม
นี่นี่
ดี
100,000 น่ะนี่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 หนึ่งนี่เลขหนึ่งนี่เห็นบ่
กูบ่ได้จักเลย
เด็กศูนย์หาโตแม่นบ่
กูบ่จักหรอกกูนะ มันต่างเลยกูเบิ่งเอา
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
จ้าเรือจากซื้อของนั่นแหละแล้วก็
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
เป็นเงินให้เพิ่น
เบิ่งแม่ใหญ่นี่
ไว้ซื้อตะลุงตลาดหั้นแหละ
พอได้แม่ใหญ่ซื้ออยู่ซื้อกิน
แม่น
เอาเลยกับไผ่เจ้าอัน
อืม
ได้กับไพ่น้ำเอาให้แม่ใหญ่
อืม
เขาซื้อซองกลับเลย
ไว้
เออสองเก้ากลับมา
เพื่อฉุกเฉินเพื่อมันเสียยังมีกับสำรอง
โอ้ย
โอ้ยไปหาน้ำสั่งมาทางใดเด้นะ
จางบุง
เออโอ้ย
สอบจะบอกเขาบอกสอบแล้วว่า
ไปหาเอาอยู่ไสบ่
บุงพูน
โอ
หน้าเขาเจ้าพูน
้เชอรี่ก็
หน้าเขาอะไรเจ้าอะไรพูน
หาคือกัน อืม
อ่ะเงินติดทงกูละบาทนี่
อืม เออมาเด้อควันเอ้ยเพราะ
<laughs> มาเด้อขวัญเลยขวัญเงินขวัญซ้ำมาอยู่ทงไม่ใหญ่ไปเด้อ
<laughs> อ้าว ป่าน้ำเด้อแม่ใหญ่เด้อนี่เฮ็ดกินเด้อนี่ป่าน้ำนี่
เออ
หมากไม้ก็กินด้วยกับข้าวกับน้ำกับปาดกิน
มาตัวแรกนี่เบิ้ง
บำรุงเจ้าของแน่นมน้ำเด้อนะ
อืม ยังจะวิ่งอยู่ได้เฮาเรียกง่วงจังไดจังไดวิ่งไปรถใด
ก็คอยงัวจังอย่างงัวแห้งตี
อืม
มันก็อยู่
โอ้ยบักม่วงกูจะได้กินกับเขาแล้ว
กินแน่หมักสมมันมีวิตามินซีในไผ่ไข่กินหรือไม่ไง
อีแม่บักเชิญได้หนึ่งเขาหายฮะ
อืม
คือพ่อมันอยู่บ่
เพราะเฮาถามเมื่อพร้อมเฮาบ่กูสิย่างแล้วว่ะ
อืมเอาว่ามาแล้ว
กิน นี่แหละของก็ได้มาฮอดเฮือนแม่ใหญ่ ที่เรียบร้อย
ขึ้นเฮือนก็บ่ได้วิ่งไปไรลังเสือ กูสิมายื้อบอดอันนี้บอดไผ่แล้วนี่วิ่งไปโลดได้ คือบัดวิ่งหะนะ
ได้อยู่บ่แกได้อยู่ บ่ากูกัด
กินอยู่ได้ข้าวก็ได้มื้อนี่ให้
แล้วก็อยากสั้นๆนะเด้
เตี้ยตำมังหงให้กิน
นี่แหละ
กินกับแม่เชิญแน่
ปิ้งปลาจ้ำแจ่ว น้ำปูน้ำปลาก็เอาขึ้นให้แม่ใหญ่ ตัวได้บ่อันนั้นก็ใส่ตู้ไว้เด้อ
นั่นก็ไข่ฮะ ลอยไปนอนยังอยู่เฮือนใต้
ลูกสาวคนกลางของพ่อหน่อย ของพ่อหน่อยก็ได้คือกัน เราให้หลายคนแล้ว
ให้มานอนพี่นอนพี่ก็บ่มาแม่บ่สบายอยู่ก็บ่ได้มานอนนำ
มันยามสิมันยามเป็นไข้ไปขึ้นมานอน
ฮะ
มันยามเป็นไข้ไปขึ้นมานอน
มื้อนี้ไผสินอนมีไผมานอนนำอยู่บ่
ในตารางนี่ไผสินอนขึ้นนอนเทือนจะคืนนี่ ของกูขึ้นได้เลยเด้
กินบ่หอม ลงเปลือกมันเกลี้ยงแล้วล่ะ
เฮา เมาหลุด หลังคามา
อยู่นำแม่ใหญ่เด้อหลีเด้อเขาเล่นก็เล่นแถวใกล้ๆนี่
นี่นั่นนี่แหละเพื่อนนี่แหละ
เขาแม่ใหญ่แล้วสิได้ห้องลีดบางเทื่อเราเนาะ แต่ละห้องหา อยู่ห้องนี้แล้วบ่ไปไกลแม่ใหญ่ยังบ่แข็งแรง ยังเป็นวินๆอยู่
มันอยู่ในหัวนี่แหละ ตลอดได้
อันนี้ความดันแน่หลายๆอย่างไม่บางเทื่อเรากินข้าวกินแต่แบบซ้ำๆหั่นเด้ ถ้าว่ากินแกงหน่อไม้ก็กินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีก มันเลยมันเป็นแบบ มัน บ่ได้บำรุงนะอย่างอะเด้
หาเก็บมันไม่ผักมากิน
บ่ค่อยได้กินนอกกินนมบ่ค่อยได้กินหมากหมอกหมากไหม้ จำให้แล้ว
ผักชีก็มีจะกกใหญ่ๆแล้ว
เอาถุงยางลิเอาออกถุงอันเครื่องสำอางจ้ะนะ เทออกโลดถุงครีมจ้ะนั่น เอาใส่ใส่น้ำกัน
ฟังหน่อยๆนะ
ใส่ทำมันแล้ว
ใหญ่บ่
เด้อซอกนี่เด้อนี่ซอกนี่ ซอก เอาไว้แล้วเพิ่นห้ามหาอีก
จะทงหน่อยค่ะ
เอาทำมาแล้ว
จะพักซี่บ่
ปลาทู บ่ผักกาด
ผักยังก็เอาผักกาดนะ
ดีไม่แห้งผู้ใหญ่ใจดีกะ
ไก่ก็จะซ่าได้มื้อนี้
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ ที่ช่วยเหลือหลายๆครอบครัวเนาะ เออเป็นอะไรสาวเตี้ย เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ นะครัว แม่นเฮาไปปักซองมา น้ำอยู่น้ำพอ อยู่น้ำพอน้ำยาน้ำเขาเนยนัทธาแหละ ป้าประกาศนะ ดิเอาลิ เก็บเอาเมื่อกินกับลาบ
ยัง
บ่มันยังที่ ดีเอารถ
มันดีแล้ววันจังดกออก
หึ
มันดีแล้วจังดกออก
มันยังที่บ่ซั่นนี่
มันดีแล้วจังดกออกค่ะ
อืม ฮักปัวปัวโลด ผักกาดอันนี้นั่นบ่ขึ้นปานใดเนาะผักกาดนี่นะ อืม ดินงาม ผักขมเพิ่นนี่ยังอันน้อยอยู่เบี้ยมันนะ ขมใหญ่ ว่าปะทุงเฮาปะน้อยแท้เอามามาสิถือไว้ก่อน ไปเราจะหาถุงใส่ใหม่ ผู้ผักกาดอัน ตัวนั้นก็เอา
ตัวนี้
จะกำหนึ่ง บ้านน้องลีด งาม ปลูกไปกินเฮิงผักอันนี้ พอเลยพอกินบ่เบิดดอกทำนี่กะ มักลายนะ
ตก ไปลวกกินอ่ะ
ปลูกหาถุงมาใส่ให้ใหม่เด้อ ผักบุ้งน่ะบ่มีเนาะ ผักบุ้งเบิดแต่ว่าของเราก็มีอยู่ถามเบิ่งซื่อเด้อ ผักบุ้งบ่ยามหน้าพุ่นมันเป็นนะ มะขามหวานเพิ่นนี่ยังบ่ทันสุกบ่แต่เก่าน่ะมาเอา
แม่กบจะตายเลยแม่
ขามหวาน อ่ะใส่ให้
จะไปลงเอาเกิบเข้ามาเขาบริใส่เด้อไปเปลี่ยนเอามาให้เฮาเด้อ
เขามาลองเกิบกูไปลองเกิบเขา
ก็ไปเปลี่ยนเอาโลด
แล้วขายก็มันเป็นอะไรนะ ที่ไม่ใส่เกิบ มันแต่
ได้อยู่แล้วค่ะ มัดเอา
มันคือว่าอย่างนี้
เกือบหน่อยแล้ว
อันนี้มัน
เกิบน้อยทาง หาล้างปาดจะ
นี่นะท้องยาง
พออยู่
ผักชีคือบ่เอา
หืมผักชีน่ะบ่ค่อยได้กินดอกแม่ใหญ่
ลวกแซ่บได้อันนี้
เด้อี
ลวกกินกับป่นเนาะ อีตัวนั้นบ่อยู่เลยเป่งบ่
โอ้ตายกูไปพัง
โอ้ย
จะเป็นหยังวะนี่อีผ้าเอายาให้กิน
อาบน้ำแล้ว
คุณอาบเลย
เอ้ยยังว่าพันอาบ
อาบแล้ว
ไปอาบน้ำได้
เอาขึ้นไหมนะ
เอาขึ้นคนขึ้นรถแม่น้ำก็สิเมื่อแล้วแหละ คนขึ้นรถลูกเอาไปไว้
กับแผล
นมมาไว้กินรถนมนะ
ได้จริงๆไข่แตกแล้วฮะ
ไก่
เอาขึ้นได้ถึงเฮือน
ไก่นะ
ไข่ไก่บนไข่ไก่อยู่คุณ
บอก
แฟบเอาไว้ข้างน้ำบ่
อยู่ข้างหลังยังมีอยู่
เอาไว้
สบู่อยู่ข้างเขามันเป็นยังไงกัน
สบู่ใส่กระตาเจ้านั่น เออใส่ไว้บัดขึ้นจังไปไว้สบู่ก็ใส่ได้เฮิงเติบอยู่ดอก เพื่อสิเบิด ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาชมพอกันคลิปหน้า เมื่อก็เด้อแม่ใหญ่บัดนี้ค่ำเลยเฮาย่านบนพี่ภาษาเลย
เออเมื่อ
เมื่อก็เด้อลิศ
มีแห้ง
จ้า